สปอนเซอร์ ตัวอักษรเดียวที่เปลี่ยนสนามฟุตบอลให้กลายเป็นพื้นที่ของแบรนด์ จากโลโก้เล็กๆ ที่เคยอยู่มุมเสื้อ กลายเป็นโลโก้ใหญ่กลางอกที่เห็นกันทั่วโลก และเบื้องหลังเงินมหาศาลที่ถูกจ่ายออกไป มันไม่ได้ซื้อแค่พื้นที่บนเสื้อ แต่มันซื้อวัฒนธรรมกีฬาไปด้วย และนี่คือ เรื่องเล่าขอบสนามจาก scorefootball.com ศูนย์รวมความมันที่ครบครันของคอลูกหนังที่ไม่ควรพลาด ย้อนกลับไปก่อนปี 2006 barcelona ยังเป็นทีมไม่กี่ทีมที่ไม่มีสปอนเซอร์บนหน้าอก พวกเขาเชื่อว่าเสื้อทีมต้องเป็นของแฟนบอล เป็นสัญลักษณ์ของสโมสร ไม่ใช่ของแบรนด์ไหน แต่พอถึงปี 2011 สโมสรเซ็นสัญญากับ Qatar Foundation จากนั้นปี 2013 โลโก้ qatarairways ก็ขึ้นเต็มหน้าอก ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ฟุตบอลเริ่มเปลี่ยนไป สนามไม่ใช่แค่ที่แข่งกันอีกต่อไป แต่มันกลายเป็นเวทีโฆษณาระดับโลก นักเตะกลายเป็นเหมือนป้ายโฆษณาเดินได้ สโมสรกลายเป็นแบรนด์ธุรกิจเต็มตัว และแฟนบอลเริ่มเห็นแบนเนอร์ก่อนเห็นตราทีมด้วยซ้ำคำถามก็เริ่มเกิดขึ้น เรากำลังเชียร์ทีมที่เรารักจริง ๆ หรือกำลังเชียร์แบรนด์ที่จ่ายเงินให้ทีมกันแน่ ทุกวันนี้สปอนเซอร์ไม่ใช่แค่คนออกเงิน แต่มีอิทธิพลต่อทุกอย่างในสโมสร บางรายถึงขั้นมีผลต่อการเลือกสีเสื้อ หรือแนวทางบริหารทีม แม้จะมีเสียงเรียกร้องว่า ฟุตบอลควรกลับไปเป็นเหมือนเดิม แต่ความจริงคือ เงินยังหมุนเวียนต่อไป และแบนเนอร์ก็ยังอยู่เช่นเดิม ฟุตบอลทุกวันนี้ไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยแฟนบอลหรือนักเตะเพียงอย่างเดียว แต่มันขับเคลื่อนด้วยพลังของแบรนด์ และเม็ดเงินมหาศาล สนามฟุตบอลอาจไม่ใช่แค่ที่ของกีฬาอีกต่อไป แต่มันคือพื้นที่โชว์ของแบรนด์ ที่จะไม่ได้อยู่แค่บนเสื้อ แต่มันฝังอยู่ในวัฒนธรรมกีฬาไปโดยไม่รู้ตัว แล้วคุณล่ะ มองว่านี่คือการพัฒนาของวงการกีฬา หรือคือการครอบงำที่เรายอมรับโดยไม่รู้ตัว
Cheio de problema na mente, vários B.O. bolados. Se eu te comer fortemente, acaba meu estresse diário. Então faz a pose na frente, piranha empina o rabo, toma botada bem firme do bandido.
นี่คือ scorefootball.com ศูนย์รวมความมันของเกมลูกหนัง ทั้งไฮไลท์จัดเต็ม ข่าวเด่นทันเหตุการณ์ และวิเคราะห์เจาะลึกทุกแมตช์เด็ด แฟนบอลตัวจริงต้องดู